สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกัลยาณมิตรทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของผมเสมอนะครับ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค การอ่านแรนดอมของช่อง AnswerTarot ของเรานะครับหรือช่องของผมเนี่ยนะครับ จะเป็นการเลือกสำรับไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีทุกคนรู้จักกันออกมาหนึ่งสำรับนะครับ ตัดพลังงานไพ่ชุดนี้ออกครึ่งหนึ่งนะครับเล่าสถานะเหตุการณ์ความสัมพันธ์ของคนคู่หนึ่งนะครับ อดีตปัจจุบันอนาคต ผมไม่รู้ว่าไพ่กำลังเล่าเรื่องราวของใครหรือคู่ไหนให้ฟังกันนะครับ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะนั่งอ่านเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย จะมีทรายที่เป็นตัวเลขตัวหนังสือนะครับ หรือพลังงานบนไพ่6ใบแรกที่บอกได้ว่าแรนดอมนี้จะเกี่ยวกับใครบ้างนะครับ โอเคอ่ะ เราขออนุญาตเช็คตัวเลขตัวหนังสือที่เกี่ยวข้องกับแรนดอมที่190ก่อนนะครับ มา ตัวหนังสือนะครับ ไปเป็นตัวเลขนะ โอเคอ่ะ ตัวหนังสือนะครับจะมี O นะครับ J T R นะครับ สักครู่นะขออนุญาตเรียง I G นะครับ V F N D C นะครับอ่ะ ต่อไปจะเป็นส่วนของตัวเลขนะครับขออนุญาตเลื่อนนะปึ๊บ17นะครับ41 47 37 44 36 1นะครับ42 20 22 51 40 46 30นะครับและ28นะโอเค ขออนุญาตทวนนะครับตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะครับจะมี17 41 47 37 44 36 1 42 20 22 51 40 46 30 28ตัวเลขเหล่านี้นะครับจะเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์เลขท้ายบัตรประชาชนเลขท้ายทะเบียนรถนะครับหรือจะเป็นอายุเขาอายุคุณวันคบกันวันเลิกกันนะครับลองดูว่าในเลขทั้งหมดทั้งมวลนี้มีอะไรที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับคนที่คุณมาฟังเรื่องราวคุณกับเขาหรือไม่นะครับ ส่วนทรายของตัวหนังสือนะครับจะมี O J T R I G V F N D C นะครับซึ่งตัวหนังสือเหล่านี้นะครับอาจจะเป็นชื่อจริงพยางค์แรกชื่อเล่นพยางค์แรกหรือนามสกุลพยางค์แรกก็ได้หรือจะเป็นหมู่บ้านบริษัทเดือนวันภาษาอังกฤษพยางค์แรกลองดูว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องหรือไม่นะครับโอเค จะมาเช็คพลังงานจากไพ่ชุดนี้กันนะครับ โอเคพร้อมนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเช็คพลังงาน6ใบแรกบนไพ่ชุดนี้ในอันดับที่190กันนะครับ โอ้โห Five of Swords เลยนะครับใบแรก ชัดมาก โอ้โหทั้ง High Priestess ทั้ง5ดาบ1ดาบ โทษที คือจะบอกเลยว่าไพ่ พลังงานหรือ intro ไม่แน่ใจแต่เดี๋ยวขอเปิดให้ครบก่อนนะแต่ว่าเรื่องราวมันน่ากลัวมากเรื่องราวมันแบบ แป๊บหนึ่ง โอ้โห Tower อีก ใต้สำรับเป็น King of Wands Page of Wands โทษที คือ ผมมองว่ามันเป็นพลังงาน คือจากไพ่เซตนี้ผมมองว่ามันเป็นพลังงานนะครับเพราะว่าไพ่เซตนี้บอกทุกๆคนบอกทุกคนจริงๆว่า พลังงานที่มันเข้ามาในผมที่ผมมาอ่านไพ่ในวันนี้ทุกคนที่เข้ามาฟังส่วนมากเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ผมไม่รู้ว่าคือใครนะครับแต่ว่าคนสองคนนี้มีคนคนหนึ่งที่มีตัวเลือก มี High Priestess อยู่ข้างหลัง มีคนคนหนึ่งที่มีตัวเลือกแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะเห็นหรือรับรู้เข้า แล้วก็เลยเลือกตัดสินใจที่จะจบ คือ มันเป็นพลังงานที่ว่าแบบ การจบตรงนี้ผมมองว่าเป็นการจบจากฝั่งคนที่เข้ามาฟังเพราะรู้สึกว่า ไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วไม่อยากเจอคนลักษณะแบบนี้อีกแล้วก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจจบตัดสินใจที่ไม่คุยไม่ไปต่อไม่พัฒนาความสัมพันธ์ต่อมันชัดเจนกับตัวเองว่าไม่อยากนำพาตัวเองไปเจ็บปวดด้านความรู้สึกใดๆอีกแล้วอะ คือซึ่งเราไม่รู้ว่าความรู้สึกของคนที่มาฟังแรนดอมเนี้ยไอสถานการณ์เนี้ยมันเป็นสถานการณ์ที่คุณเจอคนคนนี้มาแล้วคุณมีความสัมพันธ์กันแล้วคุณก็ทะเลาะกันหรือมีเรื่องลับหลังกันแล้วคุณก็จบหรือคุณจบกับคนคู่กรณีของคุณคนแรกมานานมากๆแล้ว แล้วคุณพยายามจะมีใหม่แล้วคุณไปรู้ว่าคนที่คุณไปเจอหรือคุยใหม่ก็มีเรื่องนี้เหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าเป็นพลังงานแบบไหนแต่ยังไงก็แล้วแต่ความสัมพันธ์ตรงนี้ มันมีตัวเลือกมันมีมือที่3เข้ามามันมีการหักหลังมีการโกงมีการแบบ ไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันเกิดขึ้น แล้วมีคนคนหนึ่งที่ตัดสินใจตัดชัดเจนว่าไม่เอาแล้วไม่อยากเจออีกแล้วชัดเจนกับตัวเองกล้าตัดด้วยตัวเองเพราะว่า ไม่อยากกลับไปเป็นความทุกข์เหมือนเดิมไม่อยากเศร้าเหมือนเดิมไม่อยาก toxic อีกแล้วในชีวิต ก็เลยเลือกตัดทั้งที่ ใจอยากมียังคิดถึงยังโหยหาอยู่นะแต่ปรารถนาความซื่อสัตย์จากคนคนนั้นไม่ได้ ปรารถนาคนที่ดีขึ้นจากคนคนนั้นไม่ได้ก็เลยเลือกตัดเลือกจบเพราะไม่ไหว นี่คือพลังงานที่เห็นนะครับ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาที่พูดได้บนหน้าไพ่ก็จะมีธาตุลมกุมเมถุนตุลคนที่เกิดวันจันทร์นะครับแล้วก็ คนที่เกิดวันอังคารด้วย ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะครับ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมีเลข5เลข3เลข2เลข1 16นะครับที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม มาดูเรื่องกันนะครับ โอเคมา เริ่มนะตัดไพ่ครับ คุณได้ไพ่ Nine of Pentacles เขาได้ไพ่ The Fool โอ้โหหนึ่งถ้วย เรามองว่าความสัมพันธ์น่ะมันเป็นคุณที่ไปชอบเขา พลังงานมันชัดมากว่าคุณน่ะไปชอบเขา คือคุณไม่เคยคิดอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือไม่อยากมีใครหรอกแต่ว่าเมื่อคุณเจอคนคนนี้ คุณรู้สึกว่าคุณอยากเริ่มต้นคุณอยากมีเขาทั้งที่คุณก็รู้ว่าเขาเป็นความเสี่ยงนะ The Fool อ่ะเหมือนตัวคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาก็เป็นคนที่แบบไม่น่าไว้วางใจหรือเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรดีอ่ะยังไม่พร้อม settle down กับใครเหมือนคุณก็รู้สึกได้ด้วยประสบการณ์หรือความรู้ที่คุณมีหรือประสบการณ์และความสัมพันธ์ที่คุณมีมาทั้งหมดคุณรู้แต่คุณใช้คำว่าคุณเผลอใจหนึ่งถ้วยคุณเผลอใจที่แบบไปรักเขาไปชอบเขามันเป็นความแบบ ไปชอบเขาโดยที่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นแต่รู้สึกดีไปแล้วอะทั้งที่รู้ว่าเขาก็เป็นคนที่เป็น The Fool อะยังไม่พร้อม settle down อะไรกับใครแล้วก็ มองว่าเขาเป็นคนที่เด็กกว่าคุณด้วย จากหน้าไพ่นะครับ King of Pentacles 10 เหรียญ Nine of Pentacles ลืมอ่านฝั่งเขาเมื่อกี้ The Fool ขึ้น1ถ้วยแล้วก็ขึ้น9เหรียญเนี่ยพลังงานในฝั่งของเขาเนี่ยเขารู้สึกว่านะครับ คุยกับคุณได้ก็มีความสุขรู้สึกดีที่มีคนมาชอบ เขานะเขารู้สึกดีที่มีคนมาชอบมีคนมารักมีคนมามอบความรู้สึกดีๆให้แต่ว่าตัวเองก็แบบ ไม่ได้คิดอยากจะรักษาเอาไว้อะไม่ได้คิดว่าไม่มีไม่ได้แค่รับความสุขมาแค่นั้นเขาคิดแค่นั้นนะครับ แล้วพอมีการพูดคุยกันหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรสักทางหนึ่งจากหน้าไพ่เนี่ย คุณจะเห็นว่าคนคนนี้ ต้องการความมั่นคงในชีวิตในเรื่องของเงิน10เหรียญ ต้องการความมั่นคงในชีวิตในเรื่องของฐานะทางการเงิน เขาอาจจะมีไลฟ์สไตล์หรือมีชีวิตมีอะไรบางอย่างที่คุณจับได้ว่าเขาต้องการเงินจากคุณ ต้องการการ support จากคุณแต่คุณไม่ให้ Nine of Pentacles เนี่ย คุณพยายาม support บ้างแหละเล็กน้อยแต่คุณรู้สึกว่าให้นิดเดียวเพื่ออยากรู้ว่าเขาอยากมีคุณใน status อื่นไหมหรืออยากได้อะไรบางอย่างที่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกว่านี้หรือเปล่าหรืออยากได้เงินคุณอย่างเดียวเพราะ King of Pentacles อ่ะคุณไม่ยอมปล่อยเงินตรงนี้ คุณมีอะไรบางอย่างในชีวิตที่สามารถ support หรือดูแลคนคนนี้ได้แต่คุณไม่ให้ทั้งหมดเพราะคุณอยากรู้ว่าเหมือนหลอกลองใจอะ ว่าคนคนนี้มองคุณมากกว่าเงินหรือเปล่าอยากได้อะไรบางอย่างมากกว่าคุณมากมากกว่าผลประโยชน์ไหม แต่ถ้าพูดตามพลังงานทางฝั่งเขาเขาอยากได้ประโยชน์จากคุณมาก10เหรียญนะ Pentacle King of Pentacle เขามองในเรื่องของความมั่นคงของตัวเองไม่ใช่คุณ พอเขาเห็นคุณแล้วเขาอยากมีความมั่นคงที่ดีขึ้น โดยการที่มีคุณเข้ามา มาดูต่อนะ คุณได้ไพ่8ไม้ Reverse นะครับ เขาเห็นไหมเขาได้ไพ่ High Priestess จริงๆ High Priestess Reverse 4 3 3ดาบ แล้วพอคุณจับได้นะครับว่าความคิดของเขาที่มีต่อคุณเป็นเรื่องแบบนั้นเป็นแบบ เป็นการที่ไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณอ่ะเป็นการที่หวังผลประโยชน์จากคุณอ่ะ คุณ8ไม้คุณเลยหยุดติดต่อหยุดสื่อสาร เพราะ3ดาบคุณกลัวเจ็บไพ่3ดาบไปนี่คือการกลัวเจ็บเพราะคุณรู้สึกว่าเขาไม่น่ามีคุณเพียงคนเดียวมีคนอื่นแน่ๆ High Priestess เนี่ย แล้วคุณรู้สึกได้คุณรู้สึกเองนะแต่หากฝั่งเขามี High Priestess จริงจังไหมมีคนที่ซ้อนกับคุณจริงจังไหม เขาไม่จริงจังกับใครเลยครับในพลังงานของคนคนนี้ High Priestess เนี่ยอารมณ์มันขึ้นลงๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวต้องการคุณเดี๋ยวไม่ต้องการคุณเขาเป็นอะไรที่ uncontrol มากๆเลย แต่พลังงานฝั่งคุณน่ะพอคุณเจอพลังงานนี้นะ คุณจะสับสน แต่สุดท้ายคุณจะไม่ไปต่อเพราะคุณกลัวเจ็บ3ดาบ กลัวว่าโดนถูกทำร้ายเพราะเขาเองอ่ะ เขาก็ยังไม่ได้เลือกคุณ เห็นปะไพ่ Tower ขึ้นฝั่งคุณเลย เขาได้ไพ่ Chariot 9ไม้ แล้วพอคุณรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยที่จะรักอ่ะ คุณก็เลย Tower หมายความว่าคุณพยายามตัด ค่อยๆตัดเพราะ Tower มัน reverse เนาะคุณพยายามไม่ค่อยตัดแต่คุณก็ยังมีการแอบมองแอบมองแอบดูเขาอยู่บ้างแต่ไม่อยากเจ็บ ตัดเพื่อ save ใจตัวเองตัดเพื่อดึงตัวเองออกจากความรู้สึกที่มันแบบ จะไปเสี่ยงอะไรบางอย่างที่มันจะทำร้ายตัวเองอะ แต่ส่วนตัวเขาอะ Chariot 9ไม้ The Tower พอคุณตัดอะเขารู้สึกว่า เขาก็ใช้ชีวิตของเขาเหมือนเดิมปกติแต่ทำไมเวลาทำไมคุณตัดไปอะคุณหายไปอะเขายังรู้สึกสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งที่พฤติกรรมที่เขาทำมันชัดแต่ไม่รู้ตัวเองว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันไม่ดีเข้าใจไหมครับ คุณได้ไพ่สี่ถ้วยคุณไม่พอใจในสิ่งที่เขาทำไม่พอใจในสิ่งที่เขาเป็น10ถ้วย Reverse Judgment คุณรู้สึกว่าการกระทำของเขาที่เขาแสดงออกมา มันไม่ได้มีเป็นการกระทำที่ อยากให้มีคุณอยู่ อยากให้คุณอยู่กับเขาอยากให้คุณดูแลเขาคุณรู้สึกว่าการกระทำทุกอย่างที่เขาทำอ่ะ มันไม่ได้เห็นค่าเห็นความสำคัญของการที่มีคุณอยู่คุณก็เลยไม่เอา เพราะคุณไปโฟกัสสิ่งอื่น แล้วพอคุณรู้สึกแบบนี้ส่วนฝั่งเขา เขารู้สึกว่าเขาน่าจะทำอะไรบางอย่าง10ถ้วย เหมือนคนรู้ว่าตัวเองดีตัวเองเก่งตัวเอง perfect แต่ว่าไม่รู้ตัวเองทำอะไรผิดอ่ะแต่พอคุณตัดอ่ะเขากลับมาทบทวนพฤติกรรมตัวเองนะครับ10ถ้วย judgment เนี่ย เขาทำอะไรทำให้คุณไม่พอใจหรือเปล่าทำไมคุณถึงหายไป นะแต่จริงๆแล้วพฤติกรรมของเขาอ่ะมันคือการแสดงออกด้านที่ไม่ดีกับความสัมพันธ์อยู่แล้วแต่ไม่รู้ตัวเองอ่ะ คุณได้ไพ่4ดาบ เขาได้ไพ่ Queen of Pentacles และ Empress แต่พอห่างกันไปนะครับ ระยะเวลาที่ห่างกันหรือไม่ได้ติดต่อกันหรือ dead air จากกันไปประมาณ4เดือนหรือ4อาทิตย์หรือ4วัน ประมาณนี้มีเลข4ตัวคุณเองอ่ะ คุณจะไม่มีความสุข Empress อ่ะ คุณจะไม่มีความสุขที่ไม่ได้คุยกับเขา ไม่รู้ว่าทำไมนะครับเดี๋ยวมาดูต่อคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณใจคุณไม่มีความสุขเลย คุณใช้เงินแก้ปัญหาสมมติเวลาคุณนึกถึงเขาหรือคุณอยากมีเขาหรืออยากคุยกับเขาคุณจะเอาเงินไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นเพื่อเติมเต็มความสุขตรงนั้นแทนความรัก ด้วยตัวคุณเอง ส่วนตัวของเขา เขาอะ Queen of Pentacles อะในบรรดาความสุขที่เขามีอยู่รอบตัวในพลังงานที่ไม่ใช่คุณอะเขาจะกลับยังรู้สึกขาดบางอย่าง จากการห่างจากคุณ คุณได้ไพ่5เหรียญนะครับ เขาได้ไพ่ Seven of Cups เห็นไหม เราไม่ได้อ่านไพ่เลี้ยงไข่ใครนะครับ แต่พลังงานชอบเป็นแบบนี้เสมอเลยเมื่อไหร่คนใดคนหนึ่งหยุด ปุ๊บ หายไปเลยอีกคนจะรู้สึกว่า คนคนนั้นสำคัญ ผมขอใช้คำนี้ที่โบราณชอบพูดกันเสมอเลยว่า ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตามันคือเรื่องจริงนะครับกับทุกๆความสัมพันธ์จริงๆอะ เวลามีอยู่ไม่รักษาหรอกแต่เวลาเสียไปเวลาไม่มีแล้วถึงเห็นคุณค่ามันมาก มันแปลกที่มนุษย์ทุกคนชอบเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่า Seven of Cups เนี่ย พอเขารู้สึกขาดรู้สึกว่า มีทุกอย่างในชีวิตมีหลายอย่างในชีวิตที่พยายามทำให้มันมีอ่ะแต่ใจก็ยังไม่ฟูสักทีไม่เต็มสักทีแต่มันคือขาดคุณนั่นแหละว่ารู้ว่าตัวเองขาดคุณเพราะไพ่ของเขาคือการพิจารณา พอเขาพิจารณาดูดีแล้วว่าคิดทบทวนดูดีแล้วว่าการที่จะสานสัมพันธ์กับคุณอ่ะ มันก็ไม่ได้เสียอะไรนี่ตัวเขาเองเขาอยากมีคุณนี่เขาก็เลย Nine of Cups เลือกที่จะติดต่อหาคุณ แต่วิธีที่ติดต่อหาคุณนะเขาอาจจะเอานำพาเรื่องอื่นหรือสอบถามคุณเรื่องอื่นไม่ใช่เรื่องความรัก แต่มันแฝงไปด้วยความรู้สึกที่อยากคุยกับคุณแทน ก็เลยกลับมาพูดมาคุยบางอย่างกับคุณและพอเขาพูดเขาคุยกับคุณอ่ะ5เหรียญน่ะถามว่าคุณพูดคุยเลยไหมผมบอกว่าไม่ บางคนอาจจะตอบแต่บางคนอาจจะตอบช้าเพราะไพ่5เหรียญคือการขาดอ่ะคุณไม่อยากขาดอ่ะเหมือนคุณรู้สึกว่าไม่มีเขาอ่ะก็เริ่มอยู่ได้แล้วอ่ะแต่พอคุณจะไม่มีอ่ะ วนกลับมาทำไมทักกลับมาทำไมเจอกันทำไมอะไรแบบเนี้ย แล้วคุณก็จะดูว่าเขาจะทำยังไงแต่คุณจะไม่ action อะไร6ไม้4ไม้ ใช่ไหม4ไม้โอเค5ไม้ ตัวของคุณนะชัดเจนกับตัวเองแล้วว่า คนคนนี้ทักมาก็ไม่ได้สามารถพัฒนาความสัมพันธ์อะไรได้หรอก ยิ่งทักกลับมาก็ทำคุณสับสนและ toxic คุณก็เลยเลือกที่จะไม่พัฒนาอะไรความสัมพันธ์กับเขาแต่คุณพัฒนา skill ความสามารถหรือสารสร้างอนาคตตัวเองบางอย่าง ในเรื่องของงานในเรื่องของความสำเร็จในตัวเองเรื่องอื่นๆนะครับอาจจะเป็นความมั่นคงก็ได้เรื่องการลงทุนการเงินก็ได้เอาไพ่ของคือสี่ไม้อะไรที่เป็นความมั่นคงกับตัวเองอ่ะคุณทำและคุณไม่เอาคนคนนี้มาสับสนหัวใจคุณ แต่ส่วนของเขานะครับ4ไม้5ไม้6ไม้เนี่ย เขารู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะ เขาสับสน เขารู้สึกสับสนว่า เขาไม่เคยพยายามแบบนี้ไม่เคยต้องการแบบนี้กับใครแต่ทำไมเป็นคุณล่ะ ทั้งที่คุณไม่ได้ต้องการหรือไม่ได้ just ไม่ได้ปรารถนาอะไรเขาแต่ทำไมเขายังต้องการคุณล่ะ มาดูต่อ คุณได้ไพ่ Devil Reverse 1ไม้ ฝั่งเขาโทษที King of Cup Queen of Cup ด้วยความรักที่คุณเคยให้กับเขาหรือความปรารถนาดีที่คุณเคยมีให้กับเขาก่อนที่มันจะ dead air จากกันเนี่ย เขารู้สึกว่าทำไมตอนที่คุณมีพลังงานนั้นเขาไม่คว้ามันไว้ เขาไม่ทำให้พลังงานที่คุณรู้สึกรักและต้องการเขามันยังวนเวียนอยู่รอบตัวเขาล่ะ และเขาอยากให้มันเกิดขึ้นอีกครั้ง แต่ฝั่งของคุณน่ะ คุณรู้ว่าในอดีตคุณให้ความรัก ผมไม่รู้พลังงานนี้คือคุณเจอกันนานแค่ไหนนะแต่ในอดีตคุณให้ความรัก กับคนคนนี้เยอะมาก ให้ความรักและชัดเจนกับเขามากๆว่าคุณชอบเขาคุณโอเคกับเขาคุณอยากพัฒนาความสัมพันธ์คุณชัดเจนอ่ะ คุณชัดเจนกับตัวเองมากๆแต่ณปัจจุบันที่คุณมาฟังมันไม่แบบนั้นแล้ว คุณไม่ฝืนไม่นำพาตัวเองไปวนลูปแบบนี้อีกแล้วแต่เขาเสียดาย Two of Cups ขึ้นฝั่งคุณ หนึ่งดาบ Page of Wands คุณรักตัวเอง คุณรักตัวเองมากๆรักตัวเองแบบที่ว่า ต่อให้คนคนนี้ ต่อให้คนคนนี้จะพูดจะทักจะชัดเจนแบบไหนคุณก็รักตัวเองมากกว่ารักเขาว่า พลังงานคุณดีนะครับกับพลังงานนี้เพราะว่า คุณไม่อยากเอาตัวเองไปเสี่ยงอะ เอาความรู้สึกตัวเองไปเสี่ยง คุณเลยรักตัวเองแล้วเริ่มต้นมองความสัมพันธ์ใหม่ที่ไม่ใช่เขาจะดีกว่า แต่ตัวของเขาอะ เขาพยายามตัดนะครับหนึ่งดาบ reverse เนี่ยพยายามตัดไม่พูดคุยไม่แบบ เมื่อเขาทักแล้วคุณไม่อยากคุยคุณนิ่งเขาก็พยายามไม่คุยเหมือนกัน Win-win ไม่คุยก็ไม่คุยไม่ทักก็ไม่ทัก ไม่เริ่มก็ไม่เริ่มอ่ะแล้วไงต่อ King of Wands 3ถ้วย2ดาบเนี่ยเห็นปะพอพลังงานมันจะแยกจากกันความสับสนมาอีกแล้ว ตัวคุณอ่ะคุณไม่เชื่อว่าคนคนจะซื่อสัตย์ได้ จะเป็นคนที่ดีได้ แต่ว่าคุณก็ไม่รู้ว่าทำไมใจอ่ะถึงยังต้องการมาเป็นพลังงานแบบนี้นะครับเพราะว่า3ถ้วยไอ้เรื่องที่เขามีคนอื่นอ่ะผมมองว่าคุณจะรู้หรือคุณจะเห็นอะไรบางอย่างแหละ คุณก็เลยไม่เชื่อเขาจะซื่อสัตย์ได้แต่ตัวเขาเองอ่ะ เขามองว่าคุณมีคนอื่นไปแล้ว คุณถึงไม่ได้แบบ มาคุยกับเขามาสานสัมพันธ์กับเขาคุณน่าจะมีคนอื่นไปแล้วแต่ก็ยังไม่เมคชัวร์เหมือนกันว่ามีจริงหรือเปล่าต่างคนต่างคิดไปเองนะคู่3ใบนี้นะครับ คุณได้ไพ่3ไม้ เขาได้ไพ่ The Moon Page of Swords พลังงานในฝั่งของเขานะครับ ตัวเขาเองอ่ะเขาชัดเจนกับตัวเองแล้วเริ่มแบบไม่ลังเลแล้วว่า เขาอยากพูดคุยกับคุณอยากมีคุณนะ ไม่ลังเลแล้วไม่สับสนแล้วอ่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่า จะได้คุยอีกไหมจะได้คุยอีกเมื่อไหร่จะได้สานสัมพันธ์อีกเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ชัดเจนกับตัวเองแล้วในวันที่คุณหายไปนะครับ แต่ตัวของคุณสามไม้เนี่ยคุณมองหาอนาคตอ่ะเรามองว่าคุณมองหาอนาคตมากเลยอ่ะแล้วก็ไม่ได้อยาก จะสานสัมพันธ์อะไรกับคนคนนี้แล้วอ่ะ แต่ไพ่ใบสุดท้ายเป็น Wheel of Fortune อ่ะ แต่โชคชะตา จะกำลังทำงานบางอย่างอยู่ในความสัมพันธ์นี้ แรนดอมนี้ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวผมขออ่านแรนดอมนี้เพิ่มเติมให้กับสมาชิกแล้วกันว่า เมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อนะใครที่อยากดูแรนดอมต่อไปก็คลิกที่ใต้คอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้นะจะมีคลิปของสมาชิกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดไพ่ต่อกันจากไพ่เซตที่เหลืออยู่นะสำหรับคนอื่นที่จบนะตรงนี้มาเปิดไพ่ชุดอื่นกันต่อนะครับ Indigo นะครับ คุณได้ไพ่ของ Indigo เนาะแป๊บหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าสัญชาตญาณนะครับสัญชาตญาณภายในเนี่ยจะนำพาให้คุณหาคำตอบได้กับเรื่องนี้ปล่อยสัญชาตญาณของคุณให้ก้าวนำออกไปมันเป็นสัตว์กายสิทธิ์ที่อยู่ในใจเรากับไพ่ใบนี้นะครับ อ่ะ ดูต่อนะ Angel Answer นะครับ โอเคเดี๋ยวทุกคนตั้งคำถามไว้นะครับเดี๋ยวแกว่ง pendulum ให้นะครับ มา Don't stop นะครับ เขาหยุดอะไรบางอย่างไม่ได้แบบนึงนะ น่าจะหยุดนิสัย opportunity ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสบางอย่างอยู่นะครับ เห็นไหมมันคุณให้คุณแบบ พิจารณาดูตัวเองเยอะๆว่าเรื่องราวนี้มันจะเป็นยังไงความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงเพราะว่า ของเขาเขาหยุดนิสัยบางอย่างของเขาไม่ได้แต่ความสัมพันธ์นี้ยังมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงบางอย่างอยู่นะครับไพ่นี้ถึงขึ้นนะ มาดูไพ่ Romance Angel กัน Let go of control issue นะครับ Codependency นะครับ Getting to know each other นะครับ คือไพ่เซตนี้ทั้งหมด 3 ใบตรงนี้นะครับกำลังบอกทุกๆคนว่า ความสัมพันธ์ตรงนี้ มันจะยังมีการแก้ไขปัญหาบางอย่างในตัวตนของเขาอยู่เหมือนกันสำหรับตัวเขานะ เขาต้องแบบเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติของเขาเองแบบเป็นใครก็ฝืนเขาไม่ได้กับไพ่ใบนี้มันก็ต้องเปลี่ยนด้วยตัวเขาเองเปลี่ยนด้วยประสบการณ์ความคิดของเขาเอง แต่ความสัมพันธ์นี้มันแปลกที่ว่า มันมี codependency อยู่กลางชะตาหรือกลางสถานะความสัมพันธ์มันยังมีการเสพติดมีการดึงดูดกันอยู่ยังติดกันอยู่ยังไม่ได้ต่างจากกันมันคือพลังงานเดียวกับไพ่ของเนี่ย Wheel of Fortune เป็นการดูดสองคนนี้ไว้ด้วยกันอยู่เหมือนต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก่อนที่จะแยกจากกันอีกนะครับมันยังไม่จบ แล้วฝั่งของคุณเนี่ยคุณต้องเรียนรู้อะไรบางอย่างจากเขาอีกจากไพ่ใบนี้ นะครับมันก็เลยเป็นไกด์ไลน์ที่บอกได้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันต้องการเรียนรู้ซึ่งกันและกันอีกนะครับ ผมลืมแกว่ง pendulum ให้นะครับตั้งคำถามในสิ่งที่คุณอยากรู้ว่าผมจะแกว่ง pendulum ให้2คำถามนะครับเริ่มนะคำถามแรกครับ คำตอบแรกนะครับคือ yes นะครับใช่นะครับ โอเคมา คำถามที่2นะครับเริ่มปึ๊บ คำตอบที่ 2 เป็น no นะครับ no นะ โอเค พลังงานประมาณนี้นะครับสำหรับแผ่นวอลัม โอเค พลังงานประมาณนี้นะครับสำหรับ Random ที่190 นะ ใครอยากฟังต่อก็กดใต้คลิปนะครับสำหรับสมาชิกทุกคนนะครับ สำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ